ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปกันที่วัดโคกเปี้ยวที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลานะครับ ไปดูการนวดแผนไทยที่เขาเรียกว่านวดเหยียบฉ่าครับ แต่ว่าทีมงานตัวพ่อเห็นแล้วนี่ขอเรียกว่าหมอนวดเท้าไฟแล้วกันนะครับ หมอนวดเหยียบฉ่าท่านนี้คืออาจารย์ปฐมชนคงมุตอายุ สี่สิบแปด ปี หรือฉายาหมอยุทธวิหกไฟ ตอนนี้เปิดนวดอยู่ที่ศาลากลางวัดโคกเปี้ยวที่ตำบลเกาะยอ ช่วยบำบัดผู้ที่มีอาการอัมพาตอัมพฤกษ์กล้ามเนื้อทับเส้นประสาท ปวดเสียวชาและก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง คนที่สนใจไปนวดกันเยอะเลยครับ ก่อนที่จะไปดูการนวดเหยียบฉ่ากันแบบเต็มๆนะครับ มาฟังวิธีการนวดเหยียบฉ่าหรือว่านวดเท้าไฟกันก่อนนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีน้ำมันว่านที่ปรุงขึ้นมาเอง เตาถ่านและก็เหล็กผานไถนาที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มาเจาะรูตรงกลาง วิธีการนวดก็จะใช้เท้าจุ่มในน้ำมันว่านนะครับ แล้วก็ไปแตะบนเตาผานร้อนๆจนไฟลุกขึ้นมาครับ เพื่อเอาไอความร้อนที่ฝ่าเท้าไปนวดเหยียบตามจุดต่างๆของร่างกายตามอาการนั่นแหละครับ ทีนี้ก็ไปดูอาจารย์ปฐมชนหรือว่าหมอยุทธวิหกไฟครับ นวดผู้ที่มารักษากันครับ
ค่อยลุกขึ้นอาบน้ำ นอนให้บาย
ก็กาเอว เรียนมักเมา ก็กา ในวันทำหลังข่าว เป็นประสานเนี่ย
วันไหน
ไม่ไปว่าอีอ๋อเนี่ย เอาไป
ต่างซัก
ทางวัด
ตามบอกที่
สามัคคี
แต่พี่ชา พี่ชากับเมียจะบริจาคเล็กสองร้อยเส้นแหละ ซึ่งร้านวัสดุก่อสร้างนู่บริจาคสามร้อยเส้นเล็กเนี่ยที่ช่วยกัน
ตะแคงตะแคง อ่า เอามือขึ้นไปถ่ายนู้นให้สบายเอามือขึ้นไปครับ อ่า นั่นแหละอันนี้
แบบร่างเมื่อ ลูก
งั้นไว้จานเส้นเหลือที่ทำงานหนวดมั่ง อยู่ฮัดใหญ่ จ้างเลยคิวละสิบบาทจะลงง่าย ตอนนี้
เพราะว่าอะไร คนจะมาเนี่ย
เมื่อวานนี่จองเต็มนะครับ จองเต็มไปจนถึงตุลานะ ทีนี้ ผมอะ
เกี่ยวชุมชนเนี่ย ชาวบ้านเนี่ย
เดี๋ยวถ้าดันดันกันขึ้นไปจนถึงการ การ ให้การถ่ายทอดกัน ดันดันกันจนถึงโน้นนะ มันเป็นสมบัติชาติ เราอยากทำความเข้าใจกับเด็กรุ่นใหม่ด้วย อยากให้เด็กรุ่นใหม่เขาเข้าใจในเรื่องของศาสตร์
ลงทะเบียนว่าคนเดี๋ยวมามันว่า
ลงครับ
ลงทะเบียนเจอไปอยู่ ว่าแต่ที่ไอ้ อันนั้น
อืมนี่ทุกแกเลยพี่เด้อ
แล้ว ถึง
เป็นก้อนใช่ไหม
ในการนวดเป็นไงบ้างพี่
ก็ การ การเส้นมันใช้ได้ครับผม เส้นดี อยากจากเข็ดเข็ดเมื่อยเมื่อยหรือว่า เดินไม่ค่อยสะดวกก็ ดูว่าดีขึ้นครับผม แค่นวด รอบที่สอง จากเดินติดติดขัดตอนนี้ก็ เดินคล่องขึ้นครับ
จะให้มันมาช่วยเพราะมันเขาพูดได้แล้วเขา เดินกับตัว
ไม่ ไม่ต้องอะไรก็
ตอนนี้สำคัญคืออบตครับ ก็ต้องให้ มันเป็นศาสตร์โบราณเขาเรียกเหยียบเหยียบฉานะครับเป็นตำรับของเกาะหงส์นครสวรรค์ครับ
อืมเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับที่ใช้อยู่
เรามีน้ำมันน้ำมันน้ำมันว่านที่เราปรุงขึ้นเองแล้วก็มีเหล็กผานที่ผ่านการใช้ในการไถดิน มันเป็นกุศโลบายของทางโบราณเราที่เขาเชื่อว่าเอ่อ มันเป็นเหล็กเอ่อพลิกพลิกแผ่นดินอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นกุศโลบายของการแก้มันเป็นเคล็ดเชื่อว่าแก้จากร้ายกลายเป็นดีได้ อันนี้เป็นความเชื่อของของภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านเรานะครับ
ก็มีการใช้ไฟด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับคือ เราต้องใช้ใช้ไฟใช้จากไม้ฟืนหรือใช้จากถ่านเพื่อที่จะก่อขึ้นเผาผลาญให้ผลาญมันร้อน เพื่อที่จะเราจะได้นำเอาน้ำมันน้ำมันที่เราเตรียมไว้จุ่มผ่านฝ่าเท้าเราไปแตะที่ผานที่กำลังร้อนๆอยู่ไปแตะในผ่านผ่านตัวและ ของของผู้ป่วยหรือผู้ที่มีอาการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ตามร่างกายของผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ เราใช้ความร้อนเพื่อเข้าไป ขยายหลอดเลือดหรือไปกระตุ้นการไหลเวียนของของลมและเลือดเพื่อเข้าไปซ่อมแซมร่างกายตามอาการของของผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้เขาเรียกเป็นนวดอะไรฮะ
เอ่อจริงๆแล้วคือ มันคือเป็นเป็นศาสตร์ของการนวด นวดแผนโบราณของไทยเรา เรียกเหยียบฉ่านะครับ มาถึงทุกวันนี้ครับก็ประมาณคร่าวๆนะครับคร่าวๆตอนนี้ที่ใช้เหยียบเหล็กแดงหรือเหยียบเหยียบฉ่าเนี่ยครับ ประมาณเจ็ดปี ตอนนี้มาถึงตรงนี้ทุกวันนะครับ ครับ
ตอนนี้ประจำอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมประจำอยู่ที่ ตำบลนะครับวัดโคกเปรี้ยววัดโคกเปรี้ยวตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
นี่ครับนวดเหยียบฉ่านวดวิถีไทยตามภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานะครับไม่ค่อยมีครับมีไม่กี่คนที่นวดเท้าไฟแบบนี้ภาคใต้ถ้าสายเกาะหงส์จังหวัดนครสวรรค์ก็มีอาจารย์ปฐมชนท่านเดียวครับที่นวดเหยียบฉ่ามาเจ็ดปีนะครับใครสนใจก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ โดยเปิดนวดเหยียบฉ่าหรือว่าทีมงานตัวพ่อเห็นแล้วนี่เรียกว่านวดเท้าไฟนะครับอยู่ที่ศาลากลางวัดโคกเปี้ยวตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลานะครับแต่ว่ารับแค่วันละไม่เกินสิบสองคน คิดชั่วโมงละสามร้อยบาททีมงานตัวพ่อเห็นแล้วนี่อยากลองเลยครับแต่ว่าตอนไปถ่ายทำนี่คิวมันไม่ว่างครับนี่ถ้าได้นอนนวดสักสองชั่วโมงน่าว่าได้แรงสบายตัวถ้าบ้านเราเรียกว่าร่วงเลยครับ
สามัคคี
แต่ปีชา ปีชากับเนี่ยจะบริจาคนะ